เรื่องหนึ่งนะคะที่มีการส่งต่อมีการแชร์กันค่อนข้างมากในโลกออนไลน์นะคะวันนี้เนี่ยเรามานำเสนอในช่วงจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคะคือเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่เรื่องของนมผง
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาจริงๆเนี่ยถ้าเราอ่านเรื่องนี้แล้วเราจะรู้สึกเอ้ยเราที่ผ่านมาตอนเด็กๆเรากินอะไรไป
ค่ะ เราก็กินแบบนั้นมาตลอดนะคะ
<laughs> คือนมผงเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรเอาไปชงกับน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นซะด้วยซ้ำ
อา
ควรเป็นน้ำที่มันต้มสุกแต่ว่าทิ้งเอาไว้ให้เย็นแล้วค่อยเอาไปผสมเพื่อที่วิตามินต่างๆที่อยู่ในนมผงเนี่ยมันจะได้ไม่สูญหายไปกับความร้อน
ค่ะ
อันนี้เป็นการถกเถียงกันมากๆเลยนะคะว่ามันจริงหรือเปล่ากับเรื่องที่ส่งต่อกันนี้ค่ะทีมงานของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้มาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วไปดูกันนะคะว่านักวิชาการด้านโภชนาการให้ข้อมูลเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
นมผงไม่ว่าจะเป็นนมผงสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นั้นเนี่ยถ้าใช้อุณหภูมิเกิน 50 องศาเซลเซียสขึ้นไป จนกระทั่งถึง100ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูง ความสูญเสียด้านคุณค่าทางโภชนาการนั้นอาจจะมีตามมาด้วย โดยเฉพาะสารอาหารจำพวกวิตามินที่ไม่ทนความร้อน พอเจอความร้อนสูงปุ๊บนั้นเนี่ยอาจจะสูญเสียไป ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามิน B ทั้งหลายนะครับ ส่วนวิตามิน A พวกโปรตีนพวก สารอาหารอื่นๆ พวกแร่ธาตุบางตัว เขาก็สามารถจะทนความร้อนได้นะครับ แต่ทางที่ดีที่สุดก็ควรจะใช้น้ำอุ่นในการชงนม เด็กที่คลอดออกมา 100% เนี่ยอยากจะให้กินนมแม่หมด เพราะนมแม่เป็นน้ำนมที่ดีที่สุด เราบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องไปกลัวเรื่องความร้อนจะมาทำลายสารอาหาร ออกจากเต้าแม่สู่ปากลูกทันที อุณหภูมิของนมแม่ก็พอดีพอดีกับอุณหภูมิของลูก อันนั้นเป็นประการที่และไม่ต้องไปกลัวเลยนะฮะว่าจะถูกติดเชื้อโรคนู่นนี่เข้ามา เพราะสะอาดที่สุดนะฮะ
แน่นอนว่ารณรงค์เรื่องของการดื่มนมแม่ดีที่สุดนะคะแต่ถ้า
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ไม่มีนมแม่ก็จะต้องใช้นมผงนี่แหละแล้วก็ความรู้ใหม่ที่เราได้ก็คือน้ำอุ่นจัดหรือว่าร้อนจัดๆไม่ควรเอามาชงนมผง
อืม
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริง
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เข้าใจผิดมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็หลายต่อหลายรุ่นแล้วด้วยนะคะที่ชง
ใช่
ค่ะ
กันแบบนี้
ค่ะ
ก็ดูดิมันละลายเร็วแบบนี้ค่ะก็เข้าใจว่ามันน่าจะเหมาะกับน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น
อืม ใช
ใช่ ปก่ติเนี่ยเวลาเราชงพวกกาแฟหรือว่าโกโก้เนี่ยคือเราก็จะใช้พวกน้ำร้อนใช่ไหมเราก็เลยเข้าใจว่าถ้าเป็นนมผงเนี่ยจะให้มันละลายก็ต้องใช้น้ำร้อนเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วผิดนะคะเดี๋ยวสารอาหารเนี่ยมันจะหายไปกับน้ำร้อนหมด
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะได้ความรู้ใหม่กันอีกหนึ่งเรื่องตกลงเรื่องที่แชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ย
เป็นเรื่องจริง
จริงไม่มั่ว
เรื่องจริงไม่มั่วนะคะ
นะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อมีเรื่องราวของเด็กยอดกตัญญูด้วยนะคะสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
ค่ะ